ครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
รับประกันความแม่นครับผม
ครับ
เอาคือได้ยิน
ยังคือเก่า
ดังเขาได้จะมาหันบ่
อืม
ดังดังครับ
ทันได้ตั้งกล้องคือเว้าดังค่ะแต่เว้าอีหยังว่าหันอีหยังเตะปากเตะ
ว่าจังไดก็
โอ้ย
ปาก
ฝันนอนเมื่อคืนนี่ฝันว่าแม่ชีมาหา
มาอีกแล้ว
ค่ะ
มาอีกแล้วมา
โอ้
มาจังได๋เด้อบ่จักหูเงินพ่อได้แววว่าขอเข้าห้องน้ำไปเลยว่าซั่น
ขอเข้าห้องน้ำอีก
ว่าชวนมาหยังล่ะแม่ขาวว่าซั่นโอ้แม่ชีว่าซั่นเขาถาม
อืม ครับ
มาชวนไปบวชเป็นหมู่แน่ว่าซั่น
มาบวชอีกบ่ครับ
แม่นมาบวชเป็นหมู่อีก
ค่ะ
คุ้มจะคุ้มจะไปหน่อยไปบวช
อยู่วัด คงจะไปบวชจังไดยังเป็นแนวไปบวชที่วัดใดล่ะเพิ่นก็บ่บอกเขาจังทีเดียวบาดจังได๋แล้วบ่จักตื่นขึ้นมาพี่เด้อไปอันวัดประพงพี่ว่าซั่น
อืม
ค่ะ
อู้แบบฝันแบบคล้ายๆแบบเก่าเลยครับพ่อเทือง
แม่นวัดประพงวัดประพง
แบบเลขเขาเลยเนาะ
ครับเจตัง
แม่น
แต่ก่อนที่ว่าเลขเข้ากับฟันแบบนี้บ่
แบบนี้ครับ แบบนี้เลย
วัดไปวัดประพงว่าซั่น
ค่ะ
วัดหนองป่าพง
แม่น
ครับ
จังไดจังได๋แล้วบ่จักบ่ไปหรอกว่าซั่นเขาสิให้อยู่ผู้เดียวเนี่ยนี่โอ้มืดโอ้มืดบ่ให้ไปว่าซั่นเจ้าของว่า
ค่ะ ค่ะ
จังได๋แล้วบ่จักบาดนี้บ่ให้อยู่ให้นอนเป็นหมู่ผู้หนึงว่าซั่นบ่ให้ไปดอกให้ไปบ่ให้ไปเบิดให้นอนอยู่เป็นหมู่ผู้หนึงว่าซั่น
อืม
ตื่นขึ้นมาเพราะบ่เห็นบ่เห็นแม่ขาวจักคนเลยบัด
ครับ
ค่ะ
บ่เห็นแม่ขาวจักคนเลย
อืม
ตื่นขึ้นมาอั่นไปขอเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เด้ไปบัดนี้บ่เห็นไม่ไม่ออกก็บ่เห็นไม่ซี่ก็บ่เห็นจักองค์เลย
อืม
หายไปเบิด
หายไปหมดทุกองค์เลยบัด
ตามสูตรครับ
ตามสูตรเลยบัด
ตามสูตร
ตามสูตรเลย
หายหมดทุกองค์เลย หายหมดทุกองค์เลย
โอ้ อืม
ตื่นขึ้นมาได้แล้วบัดนี้ไม่ไม่ออกว่าซั่นขอลาเลยเพิ่นว่าสิเมื่อแล้วบัดนี้ว่าซั่นบ่เมื่อบ่เมื่อบ่เมื่อส่งบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่ไปดอกบ่ไกลๆเมืองเองไงดอกวัดประพงนี่ว่าซั่นเจ้าของเลยลอยปากออกรถแท็กซี่คันนั้นมาถ่าอยู่หั่นบัด
อืม
มาถ่าอยู่หน้าวัดหั่นเลยเมื่อก็มีสีเลยโอ้แท็กซี่เลย
ค่ะ
จังได๋ได้บัดไม่ออกว่าซั่นเลยว่าบัดอยู่หั่นเด้ออยู่อันห้องน้ำหั่นว่าซั่นงุ้มฝาอยู่ห้องน้ำหั่นเพิ่นว่าอยู่โอ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
อิหยังครับอิหยังครับงุ่มเนี่ย
อีหยังงง
จักเพิ่นก็บ่บอกเขาจังซี่แหละเพิ่นก็บ่บอกเขาไปหั่นเด้อไปอันเปิดเบิ่งอยู่อันฝาโอ่งด่าเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าห้าเจ็ดสอง
อืม
ห้าเจ็ดสอง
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 ยังเป็นตัวเก่าอยู่
ยังเป็นตัวเก่าอีกอยู่
บอกเลขหาตก
ตายตายตาย
บอกเลยห้าเจ็ดสอง
หาเจ็ดสอง
สุดยอดเลย
อืม
เอางวดที่ผ่านมาบอกตัวใด
อุ้ยคนคิงลูกเหงาเลย
บอกว่าเขาบอกคันบ่
ห้าเจ็ดสองอีกคือเก่า
โอ
งวด้ที่ผ่านมาเก้าหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดสอง
เก้าหนึ่ง
ต้องค่อยบอกก่อนเอา
เอาฟังก่อนฟังก่อน
ห้าเจ็ดสองบัดเด็กสองตัวเลยมันบัดนี้ไม่ได้ว่าจักบัดนี้เขียนมาอีกไต่ไต่หมอนเขาอีกบัด
ค่ะ
ไต่หมอนพุ่นหาไปไปเบิ่งเลยไม่ออกอยู่ไต่หมอนอีกว่าซั่น
อืม
จังได๋สามเก่า
สามเก้า
เนี่ย
อื
อืม
สามเก้า
ม
สามเก่าว่า
สามเก้า
ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่ซี่ได้ปากไม่ออกว่าซั่นเพิ่นว่าคันบ่ถืองอนนี้บ่บ่ต้องมาทำบุญเด้อเพิ่นว่า
ครับ
บ่ต้องมาทำบุญเลยบ่ซื้อของมาถวายเลยเลยเพิ่นว่า
ครับ
ให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
อืม
ปากหนา
นั่น
ให้เตะปากเลยเพิ่นว่าแม่ชีองค์
ไอ้เตะปากเลย
อืม
นี้ว่า
โอ
ให้เตะปากเล้ยเพิ่นว่า
มาก
หาย
คันบ่งวดนี่
หลายครับมากหลาย
เตะปาก
ให้เตะปากเลือดอาบแดดเลยเพิ่นว่า
เตะปาก
เลือดอาบเลย
ตัวใดแม่ให้เตะปากขันบ่ออก
แม่น คันบ่ออกนี่ห้าสาม ห้าเจ็ดสองให้ถือ คันบ่ถือห้าเจ็ดสองให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
ฮะ
อืม
ห้าเจ็ดสอง
แม่น
ครับ
เลขสองตัวสามเก้าว่าซั่น
สามตัว
สามเก้า
ค่ะ
แม่น คันบ่ถืองวดนี่บ่ให้บ่ให้มาซื้อของถวายเลยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า
บ่ต้องซื้อของมาถวายเลย
บ่บ่ซื้อบ่ต้องซื้อของมาถวายเลยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิประสานหยังเลยเนาะ
มันสิบ่สันหยังเลยนมก็บ่ให้มาให้มามาถวายเลยเพิ่นว่า ลากกันเลยเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าบัด
โอ
ครับ
้แสดงว่าเพิ่นมั่นใจแห้งเนาะ
อืม แม่น คันบ่ถืองวดนี่ให้เตะปากเพิ่นว่า
อ๋
ครับ
เพิ่นบอกกับทีเลยบัดเว้ากับหมอนอนซั่นเลย
อ
โอ้ ครับ ๆ
บัดนี้ก็เลยจังได๋ไปไปเบิ่งอยู่ใต้หมอนอีกเลยว่ามีไม่ออกเพิ่นว่า
ถ้าบ่ถือให้เตะปากพี่น้อง ค่ะ
อันเขียนพับไว้หั่นล่ะพับไว้ในอันใต้เสื้อใต้หมอนหั่นว่าซั่น
ค่ะ
จังได๋แดงครึ่งๆว่าซั่นจังได๋บ่จัก
อืม แดงจึ่งคึ่งเลย
แม่นเก้าสามเก้า
อืม
สามเก้าเก้าสาม
แม่นแม่น
กลับกันนำ
แม่น
สามเก้า
อืม
แม่นสามเก้าเก้าสาม
ครับ
ตัวที่แดงจึ้งครึ่งนี่
แดงครึ่งๆเลย
ครับ
ตัวใดตัวแดงจึ้งครึ่ง
สามเก้านี่ล่ะ
สามเก้า
เลขสามตัวเจ็ดห้าเจ็ดสอง
ครับ อู้ จำสุดยอดเลยเนาะ
ห้าเจ็ดสอง
แม่น คันบ่ถือก็เตะปากเพิ่นว่าแม่ขาวไม่ออกผู้นั้น
ครับ อ้าว
แสดงว่า
อืม
อืม
ให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นให้เป็นบนทั้งล่าง
บัดทีนี้ที่ฝันเห็น เป็นคลิปแรกเห็น เห็นเลขในก้อน ก้อนเลือดนี่ เห็นเลือด เป็นเป็นตัวเลข
เห็น แม่น
เว้ายากคือกันเนาะ
อันอันนี้เพิ่นใหายความว่างวดนี้แม่นบ่เพิ่นใหายมาแล้ว
ครับ
แม่น
ให้มาแล้ว
แม่นบ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังเดี๋ยวไปหน่อยขอพอเที่ยงขอสรุปหน้อยหนึ่ง
เออเอา เออ
อ่า
คลิปแรกมาติดตามนั่นครับ ผมเมสซี่มา
ค่ะ
มา มาสองคนบ่พอเที่ยงก็จำบ่ได้แล้ววันนี้แต่ว่าก่อนเมื่อเพิ่นไปขอเข้าห้องน้ำคือกัน
ครับ
อืม
ขอเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปเขียนไว้ในห้องน้ำนั่นเลขใส่กระดาษทิชชู่สามเจ็ด
ครับ
เนาะ
อืม อันนี้คลิปแรกที่ได้ลง
ครับครับ
แมน
ไปแล้วทางช่อง
แมน
สตาร์ด้าชาแนลบาวแอมลอทง
ครับ ครับ
เลาะทุ่ง
ลอ
ลอดทุ่ง
ครับ
ทุ่งลอ
ครับ
บ่าวแอมลอดทุ่ง
ครับผม
ลอถงเจ๊ตังมาเอิ้นลอทง
เราตรงอันเดียวกันครับ <laughs> ครับผม
อันเดียวกันนั่นแหละครับ
แต่ล่าสุดเพิ่
ทง
อันนี้
นมาบอกคุณได้แม่
กับทุ่ง
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
อันนี้ละล่าสุด
โอ้ไม่ไม่ได้ตัวนี้ครับ
แม่น ความฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
มามาบวชว่าไม่สิไม่ออกว่าซั่นหูห้วยแหวนอนนอนนอนหลับก็บ่หลับ ไปไปบวชเป็นหมู่แน่ว่าเพิ่นว่า
จ้า
บ่มีหมู่ว่าซั่นหมู่นี้บ่ทุกองค์ทุกคนว่าซั่น
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวนะครับบัดนี้ขออนุญาตแทรกแหน่อันทะเบียนรถแท็กซี่มันเป็นตัวใดครับ
มัน
ตัวใด
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
โอ
แม่น้
ทะเบียนรถแท็กซี่เด้
แม่น
ก็ตรงกันอีกครับ
เอา
ห้าเจ็ดสองอีก
เลขคนให้กับตัวนี้ทะเบียนรถกับตัวนี้บ่
ให้ให้ได้นี่ไปทะเบียนก็เจ็ดสองอีกห้าเจ็ดสองอีก
สีใดครับ ทะเบียนรถนี่
มันมันสีแดง
แดงจึงคืงอีก
แดงยังครึ่งเลย
อู้คักคักคัก
ยกผู้หญิงอย่างดี
ยอมผู้หญิง
ยกผู้หญิงอีก
แม่น
โอ้
<laughs> ยกผู้หญิงอีกอย่างดี
สมสมว่ามาหับเมสซี่เนาะ
ครับ
ว่ามีสีเพราะผู้หญิงอย่างดี
มาหับเมสซี่ทะเบียนก็ย่อมผู้หญิง
แม่นยกผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมาบอกเนาะ
โอ
แม่น้ แม่น เพิ่นอืม
โอ้คือบอกคักบอกแน่แท้
บอก คันบ่ถือก็เตะปากเพิ่นว่า
ครับ
แม่น
จ่าเตะปากเลยเด้พี่น้องเอ้ยนะคะถ้าไม่ถูกนะคะ
ครับเอาไว้ด้วยครับ เลขสามเจ็ดนี่ก็คือเลขในก้อนเลือด
ให้เตะปากเลยนะคะ เอฟซี
ตัวแดงจึงคืนครับ
แม่น
สามเจ็ดจะเป็นเอ่อบอกต่องวดนะคะ
ถือว่าคุณแม่เพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะ
ครับ
สำหรับสามเจ็ดเนาะ
ครับ
แล้วก็
คล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำ
ล่าสุดนี่จะได้ตัวเลขมาห้าเจ็ดสองและสามเก้าเนาะแม่เนาะพี่น้องคะ
อืมเพิ่นมาย้ำ
หันมาทางนี้นะคะแม่หน่อย
เป็นตัวเลขแนวทาง
ตัว
หันมาพี่แม่หน่อยหันมาพี่
นะคะของแม่หน่อยนะคะ
หันตัวเลข
จักสิหันไป
เป็นความฝันของแม่หน่อยเด้อพี่น้องนะคะ
นี่นี่หันมากึ่งๆ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้นะคะ หรือว่าใครได้ยินก็ขีดจดไว้เขียนไว้แคปไว้ห้าเจ็ดสองสามเจ็ดและสามเก้าห้าเจ็ดสองนะคะสามเจ็ดและสามเก้าเด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขของแม่หน่อยนะคะ
เอาเสียงเจตังไปก่อนมื้อนี้เสียงพอเสียงบ่ค่อยดีครับมื้อนี้
อ๋อแม่นบ่อ่ะฝากไว้เด้อพี่น้องของแม่หน่อยนี่เพิ่นเขามาแล้วหางวดติดแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้คัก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 
อืม
แม่ให้ เอฟ ซี รวยทั้งประเทศตัวใดแม่
นี่แหละห้าเจ็ดสองนี่แหละ
ให้ตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้เพิ่นให้คักให้แน่
ให้คักให้แน่นี่ล่ะ
เพิ่นจนว่าว่าจังใดเกาะ
เพิ่นเว้าว่าอัน
ถ้าบ่ออก
คันบ่ออกให้เตะปากเพิ่น
<laughs>
คันออกให้เตะปากเพิ่นว่า
อ่ะเลขเตะปากเอาแม่ถือดี
คันบ่ออกให้เตะปากเพิ่น
ถือดีๆเดี๋ยวหนูแคปไอเอฟซีครับ
รับประกันทุกงวดเด้เจตังแต่บ่ได้เตะจักเทื่อ
บอก โอ
เออพอมันอ้อกอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตก็ไม่หน่อย มันมันเป็นกุจุงเออจัดจังซี่นี่โอเค
ถาบ่เข่าให้เตะปากถาบ่ออกให้เตะปากโตนี่ล่ะพี่น้องนะคะ
เพิ่นว่าให้เตะปากเพิ่น
ผีแม่ชีมาย้ำโค้งสุดท้าย
ขอบคุณแม่หน่อยหลายๆนะคะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางพี่น้องจังใดกับเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เขียนเลขให้สามตัวแดงครับเอฟซีเนาะ จะเป็นตัวไหนจะจะเด็ดๆงวดวันที่สิบหกนี่ครับพี่ครับทีมงานกำลังสัมภาษณ์
ใส่สติใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะขอบคุณค่ะแม่หน่อยขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่หน่อยขอบคุณหลายๆครับ
แม่ขอบคุณค่ะ
อ่ะพอเที่ยงสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสองครับผมตามจริงห้าเจ็ดสองนี่ได้ก้อนนี้แล้วครับผมได้ก้อนนี้แล้วคลิปหนึ่งตอนนั้นพอเที่ยงจำบ่ผิดมันน่าจะเป็นว่าเพิ่นชวนไปบวชนี่แหละครับแม่หน่อยก็เลยไปไปเขียนไว้ใต้หมอนมั้งถ้าพอเที่ยงจำบ่ผิดเนาะคันจำผิดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะแม่หน่อยไปนำแต่ว่าก็แม่หน่อยก็อยู่บ่ได้ ว่าสิพาไปอยู่ในกุฏบ่พาไปอยู่พาไปอยู่กลางป่าแม่หน่อยเลยบ่อยู่ครับคลิปนั้นเขียนเลขให้ว่าเบิ่งเอาอยู่ใต้หมอนห้าเจ็ดสองนี่ละถ้าจำบ่ผิดเนาะครับผมเนาะคล้ายๆว่างวดนี่คล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำครับผมมาย้ำห้าเจ็ดสอง สามเจ็ดสามเก้าเลขแม่หน่อยบ่ได้เคลื่อนครับผมเพียงแต่ว่ามาย้ำอีกครั้งหนึ่งมาเขียนใส่ไว้ในโอ่งน้ำให้มาเขียนไว้ใต้หมอนให้มีน้ำซ้ำแล้วแท็กซี่ที่มาหับแม่ชีนะครับผมทะเบียนเป็นยอดผู้หญิง ห้าเจ็ดสอง ตรงกันเป๊ะเลย มั่นใจครับผม ถ้าบอกให้เตะปากเลยว่าสั่นอู้ยบ่ได้เตะจักเทื่อหรอกครับผมเพราะว่าถือทุกงวด เอาละครับผมนะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมพอเที่ยงอีกก็มาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของจากเป็นของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานโชคดีมีตังค์ใช้กันทุกๆคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขาดซอยขายครับผมเนาะสีพึ่งน้องช้างผู้ใดหูจักตัวเองว่าขายของบ่ค่อยดีบูซ่าไปใส่เบิ่งครับได้ไปแล้วขายของดีดีคนหักคนหลงเนาะโชคลาภก็มีท่านใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม ขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นม้วนสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา